ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่อง I-like-a-cat ด้วยนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชุบ Black Desert นะครับ กิจกรรมตามหา จี เอ็ม ครับ กับกิจกรรมนี้นะ ต้องบอกว่าไม่ไม่ยากแต่ไกล เออ ไม่ยากแต่ไกล ถามว่ามันมีความยากไหม มีบางจุดที่ยากนะครับ แล้วก็ เอ่อ บางจุดไม่ได้ยากเลย วิ่งผ่านยังไงก็เจอปีกขาวสักขนาดนี้นะ อ่ะ แต่ว่า <laughs> ของรางวัล ห้าสิบ คอน เออ จี เอ็ม แกล้งหรือเปล่า หรือเพราะว่ารู้สึกว่ามันง่ายก็เลยให้แค่หินคอนแค่นี้นะครับ ทีนี้ จี เอ็ม ไปซ่อนตรงไหน นี่ก็จะมีภาพตัวอย่างนะครับว่า อ่ะ นี่คือผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือทิวทัศน์ที่ จี เอ็ม ยืนหรือหมายถึงว่าทิวทัศน์ที่ จี เอ็ม เห็น นึกออกไหม มันมีความแตกต่างกันอยู่นะ อ่ะ คือบางทีมองอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นจุดที่ จี เอ็ม ยืนก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นทิวทัศน์ที่ จี เอ็ม เห็นก็ได้นะครับ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ย โอ้โห ภาพถ่ายเนี่ย ถ้าเอาเข้าจริงผมว่าน่าจะแบบ สี่ เค อ่ะ เออ เนี่ย อ่ะ รูปนี้ ถ้ารูปนี้เป็นอย่างนี้นี่คือเดาออกว่าที่ไหนนะ นึกออกว่า เออ เนี่ย ตอนแรกผมมอง ผมมองไม่ออกเว้ย ผมไม่ได้ ผมไม่ได้เห็นข้างบน พอดูอย่างเงี้ย รู้แล้ว อ๋อ ปากซันกุล อ่า อ่า ถ้ำเสือนะครับ อ่ะ อย่างเงี้ย เราก็ต้องไปหาว่าเขาอยู่ที่ไหน อันนี้ก็นบแส อย่างเงี้ย นึกออกไหม เออ ทุ่งดอกไม้นี่มีไม่กี่ที่ ก็อย่างที่บอกครับ แต่ละที่มันจะมีความคุ้นชินอยู่ เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆทำเล่มที่ห้า ตามหาลังโดเกบีอย่างเงี้ย เพื่อนๆจะต้องวนๆวกๆวนๆอยู่ในพวกเนี้ย ที่สถานที่พวกเนี้ยประจำนะครับ อ่ะ ยังไงก็ก่อนอื่นเลย เพื่อนๆรับ quest จาก จี เอ็ม Silver ก่อน อ่า ท่านนักผจญภัยทำสีหน้าเหมือนสงสัยว่าทำไมจู่ๆก็ปรากฏตัวแบบไม่สู้ไม่เสียงนะ แน่นอนว่าเมื่อลมแห่งรุ่งอรุณพัดผ่านก็จะขาดไปไม่ได้อยู่แล้ว และเพื่อเป็นการฉลอง พวกเราเหล่า จี เอ็ม ก็ได้เตรียม อ่า พิเศษไว้ ยกเว้นตัวข้าแล้วก็ จี เอ็ม ทั้งหมด ซ่อนตัวอยู่ในประเทศแห่งรุ่งอรุณเราท่านอยู่นะครับ ทีเนี้ยอย่างที่บอกครับกิจกรรมมันให้แค่ ห้าสิบ หินคลอน คือ ห้าสิบ หินคลอนเนี่ย ถ้าตีเป็นเงินก็ ก็หลายล้านอยู่ แต่แบบ นึกออกไหม มันก็ไม่ได้เยอะอะ เออ ผมเข้าใจว่าเขาจะมี เขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ แต่ไม่เอาอะ รอบที่แล้วเดาแล้วก็ผิด <laughs> ช่างมัน โอเค จุดแรกนะครับ หลังจากเรารับ quest กับ จี เอ็ม ใครนะ Silver นะ รับกับ จี เอ็ม Silver เรียบร้อยนะครับ ให้เรามาที่ป่าซิมลีแดครับ ติ๊กมาตรงนี้ วิ่งมาตามถนนนะ วิ่งมาตามถนนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตรงถนนตรงนั้นกันเลยนะ ถึงเรียบร้อยนะครับ จุดที่เรา mark มานะครับ มามันก็จะเป็นแบบว่าทางสาม ทางสองแยกนะ มาถึงก็จะเป็นสองแยกนะครับ ให้เรา นะ ให้เราสิ่งที่เราต้องทำนะ ให้เราเนี่ยมองไปที่ minimap นะครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าทางซ้ายนะ ทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็นทางเข้าไปในป่าไผ่นะครับ ตรงนี้นะ เป็นทางเชื่อมไปทางป่าไผ่ ให้เราเดินเข้าไปทางนั้นนะครับ นี่ ชึบ เห็นไหม มันจะเป็นทางเข้าไปป่าไผ่นะครับ เลี้ยวขวา เจอเลยเห็นไหม ดูยังไงก็รู้ว่า จี เอ็ม ปีกขาวตั้งขนาดนี้ <laughs> คือกิจกรรมอย่างเงี้ย ถ้ามันจะยากเนี่ย คือ จี เอ็ม ต้องแปลงร่าง นึกออกมา แบบว่าแปลงร่างอะ ไม่มีทางรู้ สวัสดี ก็คือ จี เอ็ม อ่า ก็ เอ็ม Ruby นะครับ ประมาณนี้ ก็ให้หา จี เอ็ม ท่านอื่นต่อไป ต่อไปจุดที่ เอ่อ เราจะไปนะครับ ก็ตรงนี้สถาบันชองซาน นะ สถาบันชองซาน ตรงนี้ติ๊กไปที่โหนดเลยนะครับ ติ๊กไปที่โหนดเลย แล้วก็ เอ่อ ถ้าปล่อย เอ เอฟ เค วิ่งก็ปล่อยเพลินๆนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้ไม่ได้ ไม่ได้เร่งกับเวลานะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย เพื่อนๆปล่อยมาวิ่งไป แล้วก็จะลุกไปหาขนมกินหาอะไรกินก็แล้วแต่ หรือจะนั่งดูหนังอ่านการ์ตูนก็เต็มที่เลยนะครับ ทำงงทำงานไปด้วยยังได้เลยนะ กิจกรรมมันง่ายมาก ถึงเรียบร้อยนะครับ กับสถาบันชองซานนะ เพื่อนๆเห็นไหม จี เอ็ม ยืนอยู่ <laughs> Easy นะครับ ปีกขาวมาเลยนี่ แล้วก็ มันคือทิวทัศน์ที่ จี เอ็ม คือถ้า จี เอ็ม หัน หันหลังแล้วมองไป ผมจะตีความว่านี่คือทิวทัศน์ที่ จี เอ็ม เห็นทันทีเลยนะฮะ <laughs> แต่ว่าจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นโมเดล ไอ้นี่จะมากกว่านะครับ โมเดลตัวละครเนาะ อืม เมื่อเราคุยที่สถาบัน เอ่อ ชองซานเสร็จแล้วนะครับ ให้เราติ๊กไปที่ เอ่อ โดเกบีครับ แต่เราไม่ติ๊กไปที่โหนดเนาะ ให้เราติ๊กมาเหมือนทำนองว่าเราจะเข้าห้องบอสอะ อ่า เหมือนแบบเราจะแบบไปบอสอะ เออ แต่ว่าให้เราติ๊กมาประมาณตรงนี้ นี่ เพราะว่าห้องบอสมันอยู่แถวนี้ใช่ไหม ช่วง ช่วงแบบเดินเข้ามันจะอยู่ช่วงนี้นะครับ เราก็ติ๊กมา แล้วเราก็ปล่อยวิ่งเหมือนเดิม ตอนนี้เราลงมาในจุดที่ เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นเขตของโดเกบีแล้วนะครับ อ่ะ จุดที่เราติ๊กไว้นะครับ บริเวณนี้ นี่ เจอไหม ไม่เจอ ถ้าอย่างนั้นแปลว่าเขาอยู่ตรงก้อนหินที่เก็บกล่องโดเกบีดีนะ ใช่ไหม นั่นคือ นี่คือจุดที่เราต้องเก็บกล่องโดเกบีนะครับ อยู่ปะ นี่ไง โอ้ยืนตัวเล็กอยู่ตรงนี้เลย ตัวเล็กหรือหญ้ามันสูงวะ <laughs> หญ้ามันสูงหญ้ามันสูง เรียบร้อยนะครับ อ่ะคุยกับ จี เอ็ม เสร็จแล้วนะ ก็เขายืนอยู่ตรงก้อนหิน ที่เราต้องเก็บรังโดเกบีนะครับ จำจุดง่ายๆก็ได้ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเคย น่าจะต้องมาเก็บ รังโดเกบีน่าจะพอจำได้ ก็ เป็นจุดวงกลมตรงนี้ คือเพื่อนๆจะติ๊กมาตรงนี้ก็ได้นะ เออ แต่ว่าลองวนๆดูก่อนว่าเจอ จี เอ็ม ยืนอยู่ไหม จี เอ็ม เขาจะยืนอยู่ นี่ แล้วก็ถ้าจะเทียบตำแหน่งแบบว่าง่ายๆก็คือจุดเข้าห้องบอสนะครับ เราติ๊กมาว่าเรามาหาบอสก็ได้ กดไปที่ศาลาสีดำสำหรับคนที่ผ่านบอสแล้วนะ แบบเคยตีบอสแล้วทำเนื้อเรื่องแล้วเงี้ย กดไปที่ ทูออก ซีนี แล้วก็กด ตัวนี้นะครับนำทางนะ มันก็จะพาเราวิ่งไปหาบอส ซึ่งระหว่างทางที่เราวิ่งมา ถ้าเราเจอห้องบอสปุ๊บอย่างเงี้ย ทางเข้าห้องบอสอย่างเงี้ย เราก็หันหลังกลับ นะครับ ก็จะเจอเอ่อ จี เอ็ม นะ ประมาณนี้ โอเค ต่อมานะครับ จุดที่ เรา จะไปกัน ตอนนี้มันจะมีสองจุดหนึ่งก็คือซังกุล กับสองก็คือนบแซ แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าอันไหนไกล และใกล้กว่ากัน เพราะสุดท้ายคุณต้องวิ่งกลับมาส่ง quest เออ คือ คือคุณต้องวิ่งกลับมาส่ง quest ให้กับ จี เอ็ม นะครับ ผมมองว่าน่าจะ ซันกุลใกล้กว่า ถูกไหม ถ้าเราวิ่งมาซันกุลจะใกล้กว่า แล้วก็ เอ่อ นบแซจะไกลกว่า เอาเป็นผมไปหานบแซก่อนดีกว่า อ่า เพราะว่า นบแซไกลเสร็จแล้วเราเข้าซันกุลเราจะง่าย ถ้าเราวิ่งมาอย่างนี้เราจะง่าย เราไปซันกุลเราก็วิ่ง โอเค ผมตัดสินใจแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเราไปนบแซก่อนนะครับ แล้ว ตัวเอ่อซันกุลจะเป็นตัวสุดท้ายที่เราไปนะครับ เป็นทาง เป็น เป็นจุดสุดท้ายที่เราไป แล้วก็ขากลับเราก็จะกลับมาที่ นัมโพ อ่า ง่ายๆ เร็ว จะเรียกว่าเร็วขึ้นมันก็ไม่เชิง แต่ว่า มันก็มีวิธีทำให้เร็วขึ้นอยู่ นะครับ โอเค เดี๋ยววิธีนั้นคืออะไร ไปดูกันเลยนะครับ กับนบแซ เอ็น พี ซี จี เอ็ม ยืนอยู่ตรงไหนนะ ผมจะเรียก เอ็น พี ซี ได้ป่าวะ <laughs> ได้เลยเนาะ เออ อ่ะ ไปดูกันครับผม ถึงแล้วนะครับกับสวนดอกไม้บานสะพรั่งเต็มไปหมด ซึ่งก็ นี่เลยเดินเข้ามาเจอ จี เอ็ม ยืน เด่นเป็นสง่า นี่ถ้า จี เอ็ม ย้อมปีก สามารถย้อมปีกเป็นสี เดียวกับดอกไม้ได้ก็จะมองหายากหน่อยหนึ่งนะฮะ อ่ะ แต่ก็ดีแล้วครับที่หาเจอง่ายๆ <laughs> อย่าให้มันยุ่งยากเลยนะ ก็เพื่อนๆวิธีเทียบสมมุติถ้ามาตรงนี้จะเทียบเนาะ อ่ะ เห็นซัมซิกไหม อ่ะ ซัมซิกนะครับ เทียบซัมซิกก็ได้ว่าเขาอยู่ไม่ห่างกันอะ เออ เขาอยู่ในในละแวกเดียวกันอะ จุดเดียวกัน เนี่ยเห็นปะ เนี่ย ซัมซิก แบบว่าตีเส้นมา ฟึด มันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ก็อยู่หรือสูงกว่าจุดทาบซันซิกนิดนึง หรือคุณจะติ๊กถนนมาตรงนี้ก็ได้ อ่า ช่วงโค้งแบบเนี้ย คุณก็ติ๊กถนนมา ยังไงก็เจอครับ จี เอ็ม เนี่ย วิ่งมาเบรกในนี้ แล้วก็มองไปปีกขาวจั๊วะมาเลย โอเค จุดสุดท้าย ซังกุง นะครับ ซันกุล ติ๊กมา ติ๊กเหมือนแบบจะเข้าถ้ำอ่ะ อ่า เรา เราจะเข้าปาก ถ้ำปากเสือนะครับ วิ่งก็จะอ้อมหน่อย เห็นไหม มันจะอ้อมแบบนี้ ถ้าเราอยู่นี้นะ มันจะอ้อมอย่างนี้ ฉะนั้นอย่าครับ อย่า อย่าไปตาม จี พี เอส ยกเว้นว่าคุณจะปล่อย เอ เอฟ เค วิ่ง ซึ่งแบบว่าปล่อย เอ เอฟ เค วิ่งมันก็ไม่ได้เสียอะไรไง นึกออกไหม เออ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณวิ่งมือเอง ไม่ต้องไป อย่าไปตาม จี พี เอส เรารู้ว่าทางไหนใกล้ ถูกไหม อ่า เรารู้ว่าทางไหนใกล้ ทางไหนไกล ยิ่งคุณเป็นม้าเพกาซัสด้วยคุณจะรู้เส้นทางโดยประมาณอยู่แล้ว เออ ตามนั้นนะครับ โอเค ตอนนี้เราถึงถ้ำปากเสือแล้วนะครับ จุดที่เรามาร์กมานะ ก็จะเห็นเป็นแบบว่าปากเสือนะครับ ปากสิงโต ปากเสือสิ เออ เขาสังกูเป็นเสือนะ ให้เราหันหลังกลับมาครับ แล้วก็ข้ามสะพาน นี่ข้ามสะพานนี้มา จากนั้นมองไปทางขวาเพื่อนๆจะเห็นก้อนหินแถวนี้เราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ ฉะนั้นพอเราข้ามสะพานมาเสร็จวิ่งตรงมาเรื่อยๆ เลี้ยว นี่ เลี้ยวขึ้นมาแบบวกยูเทิร์นอ่ะ อ่ะ แล้วก็เดินตรงขึ้นมา ชึบ เห็นไหมว่ามีคนยืนอยู่ ว่ามี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ นี่เลย ชึบ ปิดท้ายด้วย GM Grow นะครับ GM Gold ปิดท้ายได้สวยมาก เสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้เราตามหา จี เอ็ม ครบแล้ว และเรากำลังจะกลับไปที่นำโพกัน เราจะไปหา จี เอ็ม เพื่อรายงานว่าฉันพบ จี เอ็ม ทุกคนแล้ว และฉันกำลังจะกลับไป เพื่อนๆ พิมพ์คำว่าแผนที่ และหาแผนที่มา จากนั้นเพื่อนๆกดมูดึนนัมโพแบบนี้ เหตุผลที่นะครับ เหตุผลที่ทำไมผมถึงให้จบที่มูดึน อ่าทำไมถึงมาจบที่ตรงนี้ เพราะความเข้าใจผม ผมไม่เคยใช้แผนที่ที่นบแซ ผมเลยไม่ทราบนะครับว่านบแซเนี่ย ถ้าผมอยู่ที่นบแซ ผมจะสามารถใช้แผนที่กระโดดไปที่นัมโพได้ไหม แต่ถ้าอยู่ตรงซันกุลผมเคยใช้ ผมมั่นใจว่ามันไปนัมโพได้ นี่คือการเคลื่อนที่กลับแบบรวดเร็ว เรากลับมาเรียบร้อยนะครับ ก็มารวดเร็วเลย แล้วก็วิ่งไปหา จี เอ็ม กัน ชึบ คุยกับเขา อ่า นี่คือขวัญเล็กๆน้อยๆที่ข้าพูดถึง ขอให้ท่านสนุกไปกับการผจญภัยในภายภาคหน้านะครับ ก็ตามนี้ครับ คือกิจกรรมมันไม่ได้ยากก็เข้าใจได้ หินคอนห้าสิบอันก็ ก็กำลัง กำลังสวยนะ ก็กำลังสวย เข้าใจได้ มันอย่างน้อยมันก็มีกิจกรรมให้ทำ จี เอ็ม เขาก็คงคิดแล้วล่ะว่ามันน่าจะแจ่มว้าวที่สุดแล้ว ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็มีอีกหลายๆกิจกรรมที่จะทำให้คุณได้หินคอนอีกเยอะแยะ แล้วก็ เอ่อ วันที่ ยี่สิบสาม ป่ะ ที่จะมีโค้ดคูปองออกมาแล้วจะได้หินคอน หนึ่งพัน เม็ดนะครับ รวมถึงหน้ากากอันนี้ที่ผมกำลังใส่อยู่ ต้มหูที่ผมกำลังใส่อยู่ ตอนนี้ใครที่ไม่มีผู้เล่นใหม่ท่านไหนที่ไม่มี อย่าลืมไปทำนะ ได้รับต่างหูแล้วหน้ากากสุดเท่ใส่ได้ทุกตัวละคร ทุกตัวละครสามารถใส่ได้หมดเลย ไม่ได้ผูกมัดนะครับ มันเป็นไอเทมอยู่ในแฟชั่น แล้วก็ใส่ได้ทั้งตระกูลนะ เออ น่าสนใจนะกับหน้ากากอันนี้นะครับ เท่มากเลย โอเค ไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่กดเข้ามารับชมกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย